ครูคลับ Upskill Reskill
ห้องเรียนกลับด้าน ความหมายก็คือเอาเรื่องที่เรียนในห้องเรียนไปให้เด็กศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเองนะครับนอกห้องเรียนหรือที่บ้าน แล้วเอาเรื่องที่ยากๆที่เด็กต้องค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตนเอง แล้วไม่ทำด้วยความไม่เข้าใจเนี่ยมาทำในห้องเรียนทำร่วมกับครู ครูก็จะได้อธิบายได้บอกได้ว่าเฮ้ยอันนี้ถูกหรืออันนี้ผิด เวลาที่เราบอกว่าจะเอาเรื่องง่ายๆ ให้เด็กได้ศึกษาหาความรู้ได้ด้วยตนเอง เรียนที่บ้านเนี่ยครูก็ต้องมีสื่อหรือมีแหล่งเรียนรู้ที่จะให้เด็กได้เข้าไปศึกษาค้นคว้าหาความรู้ได้ตนเอง เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง Flip Classroom มันเลยต้องมาคู่กับเรื่องของเทคโนโลยี ที่ง่ายที่สุดแล้วก็เข้าถึงเด็กมากที่สุดก็คือ Facebook เราสามารถอัปโหลดไฟล์ที่เป็นเนื้อหาสาระเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ที่เราทำหรือเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยอัปโหลดบางจังหวะเราก็อัดวิดีโอนะครับเรื่องที่เราสอนนี่แหละเข้าไปใน Facebook นะครับเพราะฉะนั้นเด็กสามารถไปทบทวนได้ เด็กสามารถไปเตรียมตัวก่อนที่จะมาเรียนในห้องเรียนได้นะครับมีคำถามเล็กๆที่อยากจะฝากให้เด็กตั้งมาก่อนก่อนที่จะเข้ามาเรียนในห้องเรียนนะครับเราสามารถสื่อสารได้ เพราะฉะนั้นเด็กจะมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับอาจารย์เนี่ยได้หลากหลายช่องทางมาก สิ่งที่เด็กจะได้จากการไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ถ้ามองถึงทักษะที่จะได้นะครับ ผมมองว่ามันคือทักษะการอ่าน นะครับ ทักษะการใช้เทคโนโลยีนะครับ เพราะเนี้ยถือว่าเป็นทักษะสำคัญของทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันจะทำให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็เราควรเอามาจัดการเรียนการสอนในบางเรื่องในบางเนื้อหา เพราะมันเป็นการฝึกความรับผิดชอบของผู้เรียน ยิ่งคุณอ่าน ยิ่งคุณทบทวนมากเท่าไหร่ แล้วคุณกลับมาในห้องเรียนมาเรียนรู้กับครู สิ่งที่คุณสงสัยคุณมาถามในห้องเรียน มันยิ่งจะทำให้เด็กกระจ่างและเข้าใจในเนื้อหามากขึ้น